เร็วเร็วเร็วลูกระวังตกไหมระวังตกนะ ระวังตกระวังตก
ไปดูปลาบูทองเร็ว เฮ้ยนี่ไงปลาบูทองปลาบูทรายปลาบูทราย ปลาบูทราย เปเปอร์เห็นไหม ปลาบูทรายค่ะ
ปุ๊กปิ๊กแม่เนี่ย
จ๋า
ทาลิปสติกมาเลยได้ให้แม่ทำงานอย่างอยู่บริษัทให้เอามาเลยได้
present เลยค่ะแม่ติ๊บ อร่อยไหมคะ
จากไหนอ่ะ
ไส้กรอกมาจากไอ้นี่ไงลูก
คือแม่ปุ๊กปิ๊กมีขนมไข่
ขนมไข่ค่ะขนมไข่
นะคะนี่ ของจริงตัวนี้อร่อยมากหยิบมาอีกแล้วหนึ่งแล้ว เอาไปให้ชิมจะได้ชิมที่ชลบุรีว่าอร่อย
ขอบคุณค่ะคุณแม่จิ๋ว
เทศกาล
KP Family Fun สวัสดีค่ะ พาลูกเที่ยวคลิปนี้แม่ปิ๊กพาลูกๆมาอยู่ที่พิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำจืด โลกของปลาแม่น้ำโขง ศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษานครพนม ซึ่งตั้งอยู่ที่ถนนเลี่ยงเมือง อำเภอเมืองนครพนม จังหวัดนครพนมค่ะ เสร็จจากที่นี่แล้วนะคะ ตอนเย็นก็มีนัดกับคุณยายแล้วก็เพื่อนคุณยายค่ะ จะพาเด็กๆไปรับประทานอาหารและขนมเค้กที่เขาบอกว่าอร่อยมากเป็นขนมเค้กในตำนานของชาวจังหวัดสกลนคร ร้านนั้นมีชื่อว่าร้าน Green Corner ค่ะ
ว้าว
จะสนุกสนานขนาดไหน จะอร่อยอร่อยขนาดไหน รับชมคลิปนี้ให้จบคลิปนะคะ
ว้าวปลาเนื้ออ่อนนี่ ที่เอามาทำซูชิปลาเนื้ออ่อนไงที่เราเอามากินตะกี้
เพื่อกินเมื่อกี้ไงลูกปลาเนื้ออ่อน
ปลาเนื้ออ่อนนี่เป็นปลาเนื้ออ่อนตัวใหญ่นะคะ สวัสดีจ้าเจ้าปลาสวัสดีเขาอย่างป้า
ที่นี่เปิดทำการทุกวันค่ะ เริ่มตั้งแต่เวลา
Let's go
8:30 น.ถึงเวลา 16:30 น.ค่ะ สำหรับราคาบัตรเข้าชมนะคะ
เปอร์มาดูปลานี้นี่เปอร์
ราคาผู้ใหญ่อยู่ที่ 30 บาทค่ะ ราคาเด็กอยู่ที่ 20 บาท เด็กที่มีความสูงต่ำกว่า 120 เซนติเมตรเข้าฟรี
อันนี้ปลาอะไรเหรอคะ
ผู้สูงอายุที่มีอายุ 60 ปีขึ้นไปเข้าฟรีเช่นเดียวกันนะคะ
ปลาแรดนี่ทำไมถึงเรียกว่าแรดรู้ไหมเนี่ยเห็นนอมันไหมเนี่ยมันเหมือนนอแรดไหมลูกมันเหมือนแรดเนี่ยมันมีนอขึ้น สวัสดีค่ะปลาแรด
สถานที่จัดแสดงพันธุ์ปลาน้ำจืดของลุ่มแม่น้ำโขง ตรงนี้นะคะเขาก็จัดแสดง
แม่น้ำโขงหมดเลยลูก
พันธุ์ปลาแม่น้ำโขงทั่วไปค่ะ แล้วก็เป็นชนิดที่หายากแล้วก็ใกล้สูญพันธุ์นี่นะคะเรสเป้ก็ตื่นเต้นกับปลาใหญ่เลยค่ะ ร้องเรียกปลาใหญ่บอกว่ามาดูปลามาดูปลานะคะ นี่เลย
อุ้ยมาดูปลา
เด็กๆชื่นชอบปลามากๆเลยค่ะ
ว้าวแป๊บแป๊บ
ไปที่ไหนถ้าได้เจอปลาเขาก็จะตื่นเต้นแล้วก็สนุกสนานทุกครั้ง ทั้งเปปเปอร์แล้วก็เรสเม่นะคะ
ว้าว
ว้าว
โอ้โหโอ้โห ดูดิ
โอ้โห
อุ้ยตัวใหญ่มากเลยเปเปอร์ เรสเม่ดูสิ
อ่ะเดี๋ยวฮอตลง ว้าว มีเรือด้วยข้างใน
อุ้ยข้างในมีเรือด้วยแสดงว่าข้างในใหญ่มากเลยนะเนี่ย
ในส่วนตรงนี้ค่ะก็เป็นการจัดแสดงพันธุ์ปลาแม่น้ำโขงทั่วไปแล้วก็ชนิดปลาที่หายากแล้วก็ใกล้จะสูญพันธุ์นะคะเขาก็จะมีชื่อแล้วก็ป้ายบอกไว้นะคะให้เราได้อ่านกันค่ะ และที่เราเห็นอยู่นี้นะคะก็คือปลาเทโพค่ะนี่ปลาเทโพกำลังแหวกว่ายอยู่ในน้ำนะคะ โชว์พวกเราอยู่นี่เลยโชว์ใหญ่เลยค่ะโชว์ว่ายน้ำสวยงามมากเลยทีเดียว จุดเด่นของที่นี่นะคะเขามีอุโมงค์ลอดใต้ตู้ปลาด้วยค่ะทำให้เราได้ชมความเคลื่อนไหวของปลาพร้อมถ่ายรูปได้อย่างใกล้ชิดนี่เลยกับปลานี่นะคะเดี๋ยวนะ นี่ค่ะปลาบึกตัวโตๆเลยค่ะซึ่งเด็กๆก็ตื่นเต้นมากเลยได้จับท้องปลานะคะผ่านกระจกส่วนเปปเปอร์ก็กำลัง สนุกสนานกับภาพ3มิตินะคะและเราก็มาถ่ายรูปจุดตรงนี้เราจะออกไปข้างนอกแล้วนะคะจะพาเปปเปอร์ ไปให้อาหารเต่าค่ะด้านนอกก็มีให้อาหารเต่าได้ด้วยนะคะนี่เลย
มันอิ่มไหมลูก อ่ะลองให้
เสร็จจากการชมปลาแล้วนะคะเด็กๆก็ออกมาปลดปล่อยพลังด้านนอกค่ะมาวิ่งเล่นแล้วก็มาเล่นเครื่องเล่นอยู่ด้านนอกนะคะนี่สองคนนี้ยังพลังเหลือล้นอยู่นะคะยังเล่นต่อได้อีกค่ะแล้วก็ให้คุณยายเขาช่วยหมุนเครื่องเล่นให้นะคะ และอีกหนึ่งสถานที่ค่ะที่คุณยายแนะนำแม่ปิ๊กมานะคะ บอกว่าเป็นร้านที่เหมาะสำหรับพาครอบครัวมารับประทานอาหาร แล้วก็รับประทานเค้กแสนอร่อยในตำนานของชาวจังหวัดสกลนคร ร้านนี้มีชื่อว่าร้าน Green Corner ค่ะ ซึ่งตั้งอยู่ที่ถนนรัฐพัฒนาจังหวัดสกลนคร ร้านจะอยู่ตรงข้ามบขส.เก่านะคะ พอมาถึงค่ะเราสามารถจอดรถด้านหน้าของร้านได้นะคะ แล้วก็มีด้านหลังร้านก็จะมีที่จอดรถเช่นเดียวกันค่ะ
ปุ๊กปิ๊กแม่เนี่ย
จ๋า
ทาลิปสติกมาเลยได้ให้แม่ทำงานอย่างอยู่บริเวณนี้ให้เว้ามาเลยได้
present เลยค่ะแม่ติ๊ก
ยินดีต้อนรับหลานๆนะคะ เข้าสู่เขตอีสานจังหวัดสกลนคร วันนี้เราได้มาทานอาหารเย็นที่ร้าน Green Corner นะคะ เป็นร้านที่ มีชื่อเสียง แห่งหนึ่งของสกลนครที่สุดด้วยก็ได้ค่ะนะคะ ที่ร้านนี้มีอาหารเช้าเที่ยงแล้วก็กลางวันแล้วก็เย็นมีทั้งเค้กขนมกาแฟไอศกรีมเหมาะกับครอบครัวมากๆนะคะแต่ชอบมากที่สุดคือที่อ่างล้างมือนะคะคุณแม่
อ่างล้างมือน่ารักมากเลยใช่ไหมคะ
น่ารักมากค่ะอาโชว์ไหมคะ โชว์ไหมคะลองเปิดละโชว์เลยนะคะ
ล้างล้างโชว์เลยค่ะล้างโชว์เลยค่ะ
เปิดน้ำน้ำนี่ไหลตลอดนะคะ เพราะว่าสกลนครมีหนองน้ำหนองหานที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยนะคะ
เชื่อมโยงกันได้
เชื่อมโยงกันได้ไปถึงน้ำโขงที่ประตูน้ำก่ำนะคะไหลออกนครพนม
อ๋อมีสบู่ด้วยค่ะมีสบู่
มีสบู่โอ้มีเจลให้เราเรียบร้อยด้วย
อืม
โอเคสุดยอดสุดยอด
คือล้างมือให้สะอาดก่อนเข้าร้านเนาะ
อนามัยก่อนเข้าร้านเนาะ Green Corner นะคะ
เดี๋ยวล้างมือเสร็จเดี๋ยวให้คุณยายติ๊กแนะนำขนมดีกว่า
ขนมเหรอ
รู้สึกว่าที่นี่ขนมเบเกอรี่เยอะมากนะคะ
เยอะมากทำเองนะคะทำใหม่สดทุกวันทุกวันเลย
ไปเลยค่ะคุณยายติ๊กแนะนำเลยค่ะ
อย่า
เราจะแนะนำขนมอะไรดีคะ
อ๋อเริ่มจากขนมเค้กใช่ไหม โอ้นี่ เค้กทอฟฟี่นัทนะคะ อันนี้อร่อยมาก เค้กทอฟฟี่นัทนะคะอร่อยมาก
โอ้ชิ้นใหญ่แล้วก็ราคาไม่แพงด้วยเนาะ
แพงไม่แพงจ้ะ
18 บาทเอง
นี่มันคือลักษณะแบบนี้นะคะ นี่หมดแล้วเห็นไหมนี่เย็นนี้ก็คือของเด็กๆน่ารักมากเค้กใบเตย
เค้กใบเต ย
เค้กส้ม
เค้กส้ม
เนยเมื่อกี้ที่สั่งให้ เลสเม่สตรอเบอรี่ไปชิ้นหนึ่งนะคะ
อ๋อน่ะน่ะน่ะอ๋อสตรอเบอรี่เลสเม่ชอบสตรอเบอรี
แล้ว ให้คุณเลสเม่นะคะ
่
แล้วก็สั่งเค้กส้มให้คุณเปปเปอร์นะคะ ที่เหลือก็จะเป็นของกรอบที่ใส่ถุง อันนี้หมดทุกวันนะ คะ
เขาทำสดใหม่ทุกวันนะเนาะ
สดใหม่ทุกวันเขาทำเองค่ะ เชฟรู้สึกว่าจะมาจาก ลูกสาวก็จบจากประเทศอังกฤษเลยนะ
อ๋ออ่ะ
เชฟค่ะ เปลี่ยนลุคใหม่เลยอ่ะ
คุณยายติ๊กแนะนำต่อเลยค่ะขนมเนี่ยจะหมด shelf แล้วเนาะเรามากินก็เย็นแล้วเนาะ
นี่ก็คุกกี้ จะหมดแล้วค่ะเดี๋ยวเย็นพอดีงามกับ6 โมงเย็น
อ๋อนี่
อันนี้อร่อยนะคะ ขอบอกเลยว่าตัวหนอนร้านนี้อร่อยมากหยิบไปเลยนะคะหนึ่งแล้วนะคะ อร่อยจริงๆวันนี้ซื้อแล้วค่ะเมื่อเช้าเอาไปแล้วอันนี้อร่อย
คุกกี้สอดไส้สับปะรด
ค่ะเขาเรียกว่า ตัวหนอนนะคะ
นี่ปิ๊กก็ชอบแบบ
และตอนนี้ค่ะ คุณยายติ๊กก็พาน้องเรสเม่นะคะมาเลือก รับประทานเค้กค่ะ น้องเรสเม่ก็อยากกินทุกเค้กเลยค่ะ เพราะว่าหน้าตาของเค้กน่ากินมากนะคะ กับคุณยายติ๊กก็ present ใหญ่เลยค่ะว่าเค้กที่นี่อร่อยมาก ก็เลยตกลงกับน้องเรสเม่ว่าถ้าอยากกินเค้กก็ต้องไปกินข้าวให้เรียบร้อยก่อน ซึ่งน้องเรสเม่ก็โอเคค่ะ ตอบรับอย่างดีเลย
เอาไหมยายผลไม้ปั่น
พนักงานที่นี่นะคะพูดจาสุภาพแล้วก็
ยำผ่าน โอเคขอบคุณค่ะ
ให้การบริการได้ดีมากเลยค่ะแม่ปิ๊กชอบ นี่คือเมนูอาหารของเขานะคะ มีให้เลือกหลากหลายเมนูเลยค่ะ
อ๋อยำวุ้นเส้นจ้ายำวุ้นเส้น
เอาไว้ตรงกลางนี่แหละลูกนั่งนั่งยัดยายกันแบบนี้แหละ
ไหนแม่ขอดูแม่ขอถ่ายใกล้ๆหน่อย แม่ถ่ายใกล้ๆหน่อย
มาแล้วของน้องอ่ะ
ยำวุ้นเส้นค่ะ
เดี๋ยวยายจะชิมเค้ก
เอามาของเด็กที่ข้าวผัดอเมริกันค่ะ
ไม่เคยกินมา20 ปีเนี่ย
และนี่คือผัดไทยจ้าของแม่ปิ๊กผัดไทยวุ้นเส้นนะคะ
อเมริกันนะตื่นเนาะ
ถ่ายไหมคะแม่
สั่งกินเลยกับอเมริกันนั่นละมันแพงสมัยนี้
และนี่ค่ะคือมักกะโรนีของพี่เปปเปอร์นะคะมักกะโรนีแบบแยกเส้นแยกน้ำค่ะ จะบอกว่าซอสของเขาเนี่ยซอสแบบอร่อยมากเลยค่ะเปปเปอร์ก็โดนแม่ปิ๊กแย่งกินไปหลายคำเหมือนกันนะคะ ส่วนน้องเรสเม่ค่ะ ก็กินข้าวผัดอเมริกันนะคะ โดนพ่อโดนแม่โดนเปปเปอร์แย่งกินไปเช่นเดียวกันก็มันอร่อยอะเนาะ ครบเครื่องเรื่องอาหารรสชาติ การบริการสถานที่เบเกอรี่ราคาไม่แพง ส่วนความอร่อยนี่เกินราคาเลยค่ะ ต้องยกให้ที่นี่เลยนะคะ ร้าน Green Corner จังหวัดสกลนครค่ะ คลิปหน้าถัดไปนะคะ แม่ปิ๊กจะพาลูกๆไปเที่ยวที่น้ำตกคำหอม ซึ่งเป็นน้ำตกในตำนานของคุณยายๆเลยค่ะ แล้วก็จะพาเปปเปอร์ไปเรียนรู้การทำไวน์หมักเม่านะคะ ที่สร้างค้อไวน์ตำบลสร้างค้อจังหวัดสกลนครค่ะ
แจ็คสั่งเอา
ถ้าเพื่อนๆดูคลิปนี้จบแล้ว ถ้าชอบคลิปนี้ อย่าลืมฝากกดไลค์
อร่อยไหมคะบอกคุณยายจิ๋มสิคะ
กดแชร์ กด Subscribe
อร่อยไหมคะ
ที่ช่อง KP Family Fun
อร่อยครับเต็มปาก
เพื่อเป็นกำลังใจ
อันนี้ระวังระวัง
ให้พวกเราได้ทำคลิปถัดไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
เราขอรับประทานอาหารกันก่อนนะคะ